พี่จอย
เอาบ่เบิด
เกือบเอาไม่หมดนะคะ
เก็บหนูมันแล้ว
โอ้มาเก็บเห็ดค่ะขนาดเถื่อนกระป๋อง
แม่นี่ ไหนไหนโชว์เบียร์หน่อยโชว์เบียร์หน่อยนี่นี่นี่
คือคัก คือคักเลย
ขี้เลาะนี่นี่จ้ะนี่
พี่จอยบอกว่าไม่ใช่ว่าทุกป่าจะเห็ดออกนะคะ
แม่น
โอ้
เห็ดน้ำหมากน้องนุ่น น้องนุ่นเห็นอีกแล้วดอกนึงนี่
นะคะกำลังมันหมาเลยนี่
มาเอานี่ บอดตำโต
FC ไปเอาพี่จอยเลยค่ะ ตอนนี้เลยพี่จอยตำตัวแล้ว อันนี้คือ
นุ่ง เห็ดยาง
เห็ดยางเพราะว่ามันเป็นยางหมดพี่จอย
แม่นบางคนเขาจะเรียกว่าเห็ดนม
นี่ค่ะ เราต้องทำทุกที่ให้มีผู้ติดตามค่ะเห็นคนเก็บเห็ดเราก็จะฝากช่องนะคะ
เขาตาดีเด้อเสียนหาเห็ดได้น่ะ
ส่วนเรานะคะเฮ้ยพี่เขาตรงนี้ตรงนี้นะคะยังบ่เห็นหง
เรามือสมัครเล่น
ใครดีใครได้ได้หาเห็ดเนาะใช่ไหมพี่จอย
ผู้ใดตาดีผู้นั้นเลยได้
ใครตาดีไม่ใช่ว่าใครดีนะใครตาดีใครได้ สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องสีนุ่น Channel
Channel
สวัสดีพี่น้องสกุลคน RFC ทั้งหลายค่ะวันนี้นะคะน้องซุนก็มาอยู่ที่โคกนะคะ แต่ว่าไม่ใช่โคกหนองนาเนาะอันนี้ไปทางเข้าสวนนะพี่จอยเนาะ
แมน
ก็คือเราจะมาทำภารกิจนะคะ ก็คือหาเห็ด
หาเห็ดอีกแล้ว
หาเห็ดอีกแล้วนะคะ แต่ว่าไม่บอกแหล่งนะว่าหาที่ไหนเดี๋ยวคนจะตามมา <laughs> น้องมนิกาแล้วคุณอ้าวทำไมหาเห็ดอีกแล้วนะคะ
แมน
แต่หาเห็ดครั้งนี้นี่จะต้องได้เยอะกว่าครั้งที่แล้วแน่น่อนนะคะ
ใช ต้องหมานนะคะ
ต้องหมานะคะนี่แค่นั่งอยู่ตรงนี้นี่ก็รู้เลยนะคะ ว่ามีที่ที่เราเห็นเห็ดแล้วนะคะ
ใช่
นี่ค่ะมาดูใกล้เลยนี่เพราะหาแต่มาหอดเนาะไอ้จอยเนาะเราก็ได้เลย
นี่
อันนี้คือเห็ดอะไรคะพี่จอย
อันนี้คือเห็ดหน้าวัว บางบ้านเขาก็เรียกเห็ดหน้าดำ
อ๋อ อันนี้ด้วยเนาะใช่ไหม
ใช่นี่ไงนี่
นี่ด้วย
นี่
เห็ดหน้าวัว
แล้วก็นี่หลายๆดอกเลยเห็นไหมนี่ไงโอ้นี่ไงตัวนี้ก็ใช่นี่กำลังออกเอามันโอ้เอามันไม่ได้มันเล็กเกินนี่
อืม อืม
เดี๋ยวเขี่ยดูก่อนเอาเลยเอาเลย
โอ้โห นะคะ อันนี้วิธีการ
โอ้ยมือสั่น โอ
แซ่บเห็นบอกเห็ดอันนี้นุ้เคยกินอยู่บอกยังไม่เคยเนาะ
้ยใช่ มันหอมมันคล้ายๆกับเห็ดไข่น่ะน้องนุ่น
อ๋อ
เห็นไหมดอกมันนะ
เราไม่ได้เอาอันนั้นมาห่ออีกแล้ว
ทำไมเราไม่เอาตะกร้าน้อยมาเมื่อกี้นี้นะ
แกยัง
ตะกร้าน้อยๆนะทำ
อีกแล้ว อีกแล้วเราเนี่ย เดี๋ยวเราต้องเอาตะกร้ามานะคะ อุปกรณ์ของเขามีมีดมีกระหยังเนาะ
มีแต่ดอก ตื่นเต้นใจสั่นตึกตึก
เห็นเห็ดนี่พ่อปั่นนั่นเด็กก็ถึกเลขได้
ป่านลุ้นเลข ลุ้นเลขเหมือนกันกับลุ้นเลขเลยเนี่ย ถุงมือก็ไม่ได้ใส่เลยวันนี้ลองลุย นี่
นี่ค่ะ
ค่ะโอ้ ไป
เห็ดหน้าวัวเหรอ
ใช่เห็ดหน้าวัว นี่
อืม
นี่ บางบ้านเขาก็เรียกเห็ดหน้าดำ
พี่จอย
<laughs> เอาบ่เบิด
เกือบเอาไม่หมดนะคะ
ฝนเพิ่งตก
เกือบ
ล้างยากมากเลยนะนี่ <laughs> ดูสิเขี่ยดูสิ
เนี่ยพี่จอย
เห็นอีกแล้ว เราไม่เห็น
น่าจะหมดแล้วหรือเปล่า
เดี๋ยวดูข้างล่างก่อนสิ เพราะว่าเห็ดอันนี้เวลามันออกมันออกเป็นหมู่นะน้องนุ่น
เป็นจุ่มเนาะ
แมนจุ่มใหญ่นั่นล่ะ เดี๋ยวไอ้เบิ่งก่อน โอ้อย่านะ
ไหลลงนะ
มันตกลงมา
ภารกิจหาเห็ดของเรานะคะ เริ่มมาด้วย
ไปไม่เต็มคำ
เห็ด แบบนี้เลย
โอ้คนไปโคกนะคะหรือเขามาหาเห็ดก็ไม่รู้รถเต็มหมดเลย
นี่ จริงถ้าจอดรถแบบนี้ก็เลยรู้เลยเนาะ
เห็นไหม
ไหนพี่จอย อ๋อนี่ไง
นี่
ไหน
นี่ดอกนี่
อ๋อหนึ่ง
เห็นยัง
เห็นแล้ว
เอาเลยเอาแม่น้องนุ่น
ตัวแดงบ่
บอจ้าเห็ดอันนี้เห็ดนางงัว
มันเอาเป็นจุ่มนะจ้ะถ้ามันเอามันจะเอาเป็นจุ่มเคี่ยวนี่เห็นแล้ว
อืม โอ้มาเก็บเห็ดค่ะขนาดเถื่อนกระป๋อง
นี่นี่นี่ อืม
คือคัก
ไหนโชว์เบียร์หน่อยโชว์เบียร์หน่อยนี่นี่นี่
คือคักแล้ว
เคี่ยวเรานี่นี่จ้ะนี่
อ๋อ
เด้อ
นะคะไอ้จอยก็คืออยากเก็บ มันมาหาเห็ด
เห็นกระป๋องเบียร์แล้วสนใจว่ะ
แมนกระป๋องเบียร์กระป๋อง
มันคือมาหาเห็ดคักแต่ว่ามี
โอ้เพิ่นได้หลายแล้วเนี่ยนะเต็ม
กระป๋องด้วย โอ้โ
เออดู
จะเต็ม
ห
นะเข้าบนละจ้ะเฮ็ดมันจะเปื่อยแล้ว
ตะกร้าน้อยแล้ว
โนนี่ค่ะมาหานานหรือยังคะนี้
จ้ะมันเปื่อยงามเลย เพิ่งมาค่ะ
เอาพาดเพิ่งมาได้
โอ้มันเพิ่งมา
เต็ม
นี่พี่จอยยังไม่ได้เอาได้เนี่ย
เราก็เพิ่งเข้ามาเลย
ถ้านี่เขียดมันจะมีห้าเห็ดอย่างนี้มันจะออกมันละออหลายๆ
ออกเป็นหมู่
มันละอออันมันละออเป็นจุ่มมันนะจ้ะ
จ้า
เห็ดแบบนี้
โอ้คักขนาดสูตรใหม่แล้วไอ้จอยเนี่ย
โอ้เออ
งวด
ต้องพก
สิได้ต้องได้
หน้า
เบียร์
พกมานำแล้ว
งา
นี่นี่
บัดนี้แก้
งวด
นี่นุ่น
เมื่อย
นี่นะคะคุณแม่เป็นไงคะเคยมาหาบ้างไหม
สวัสดีค่ะ
ไม่เคย
คุณแม่ก็เคยมาตั้งแต่ยังเล็กแล้วก็ไม่ได้มาอีกเลย
อ๋อมากับใครตอนนั้น
มากับพ่อกับแม่กับอะไรนี่แหละ
กับอะไรเนี่ย
ก็อยู่ไร่อยู่นาเรานี่แหละ พอโตมาก็แยกย้ายกัน
เออ
หมานหมานหมาน
ไปมีครอบครัวแล้วก็ไม่ได้มา
วันนี้คือคนมาหาเยอะมากเนาะพี่จอยรถจอด่คือแบบ
ใช นี่หนึ่งดอกน้องนุ่น
นะคะพี่จอยคือตาดีเหมือนกันกับคุณนานันเลย
นี่ดอกเล็ก
ทายาทอสูรเนี่ยไอ้จอยนี่ทายาทหาเห็ด
ยาละศูนย์
ทายาทหาเห็ด
หมานเนาะเป็นอีอย่างที่ชอบมากที่สุดเลยก็คือหาเห็ด
นี่
มากแหงเลยหาเห็ดนี่ บุกป่าฝ่าดงนี่มาก
นี่
มักยากนะไอ้จอยมักยาก
บรรยากาศ
ไปเดินหาต่อเราเอาหนึ่งดอก
นี่จุ่มหนึ่ง
นี่เราต้องเอาตัดตีนมันไว้พร้อม
สูตรอีแม่คือใส่คุมโทนคือเห็ดนะ <laughs> เตืองบริการไปหมดเลย
เราผัดโอ้ยใส่สีขาวอ่ะ
อีกแล้วเนาะเรานี่พี่จอย
ผิดงาน
มาไม่ถูกยามอีกแล้วโอ้คือคักแล้วอะหาเห็ดเอาน้ำเก๊กฮวยมากินด้วย
ใช่ มีน้ำเก๊กฮวยน้ำลำไยด้วย
น้ำเก๊กฮวย
เราต้องพกมาแล้วครั้งหน้า
คราวหน้าเราต้องพกเด้อ
ก็คือไม่รู้จะเห็นเห็ดหรือเปล่า <laughs> ถ้าเรานะเราจะอาจจะไม่เห็น
โอ้ย
นี่เคยกินไหมนี่หมากกอนี่ลูก นี่ หมากกอหมากกระบอกนี่
มะกอกบ้านจะเอิญ
นี่หมากกอบ้านป้าอิ๋วเอิ้นหมากกอนี่
กินจังเลย
แล้วจะเอาไปผ่าครึ่งตัดครึ่ง
นี่เราไปผ่าเอา เก็บไปไหม
แล้วจะเก็บและ
เราต้องเอาถุงไปเก็บ
นี่อันนี้เขาเรียกหมากกอเป็นผลไม้อัน
สมัยก่อนพี่จอยก็ได้
ไหน
ตอน
กิน
ต้นมัน
นี่ไง
นั่นไงตอนเด็กๆเคยมาเก็บมะกะบกเนาะมันจะมีต้นมะกะบกแล้วก็ต้นมะกอเนี่ยก็จะไปตัดครึ่งแล้วก็จิ้มกิน
ต้นนี้ อืม อืม
เอาไม้จิ้มฟันจิ้มกินขาวๆเป็นรูๆอยู่ข้างใน
มัน
รสชาติเป็นอะไรเลย
รสชาติก็เป็นมันๆ
อ๋อ
อาหาร
น้องนุ่นคงไม่เคยเห็นแต่ว่าวันนี้แหละแม่จะพาน้องนุ่นชิม
ของ แม่นอันนั้นน่ะต้นกระบอกเนี่ยเนาะไปอยู่เนาะ
อืม
แม่น
นั่นน่ะ
แม่น
อันเป็นสีขาวๆที่เราหาเห็ดได้เมื่อกี้น่ะ
ไหนอันนี้อันนั้น
เดี๋ยวจะไปเก็บไปผ่าให้นุ่นกินอยู่
แม่น
น่าทักทาย FC หน่อย
ไม่ได้ระวังมีดนะ
<laughs> โอ้
มาเด้อพากันหาเฮ็ดได้อนี่
นี่มาค่ะ
อีแม่น่ะย่อตลอดเลย โอ้เห็ดครึ่งน้องนุ่นเอาแม่
น้องนุ่น
เอา
อันนี้ได้ไหมใหญ่ไปเหรอ
ไม่เอามือดึงเอาก็ได้
ช่ <laughs> วยยัดเพื่อนนะ น
แล้วก็ตัดขามันออกเอาทิ้งเชื้อมันไว้ให้มันออกปีหน้าด้วย
ี่ นี่ เห็ดเพิ่งนะคะที่น้องเวียบอกว่าระวังเห็ดเพิ่งนะ
เห็ดพึ่งแดงแดง
มันละตอดนะคะ
เป็นตะกร้าเรา
เห็ดก็คือเกิดมาจากเชื้อราและความชื้นนะคะ
ซึ่งกินแล้วก็อร่อยมาก
นี่ นะคะเดินไปนี่ก็ไม่ได้เห็นอะไรเลยนะคะ <laughs> คือเดินตามพี่จอยใช่ไหมนี่ นะคะเห็นแล้วหนึ่งนะคะ
อันนี้เห็ดหน้าหมอง
เห็ดอะไรคะ เห็ดหน้ามองเห็ดหน้ามองเห็ดหน้างัว
นี่เอาไปน้องนุ่นนี่ น้องนุ่นเอา
แล้วก็
น้องนุ่นสิ
ไป
ไหน
เห็ดอัน แล้วก็เห็ดอะไรอีก
น้องนุ่นเห็ดหน้าแดง
หรอ
โอ้ เห็ดหน้าหมอง
ทำไมหน้าหมอ
แวะเอาลูก
ดึงออกแล้วก็ตัดขามันด้วยไว้ให้มันออกอีกปีหน้า
ให้มันเป็นถุงมือเราก็ไม่ใส่เลยนะคะเรามั่น
เชื้อเห็ด เห็ดก่อแดงน้อย มันเท่าแล้วเราไม่เอามันล้างมาได้แล้ว
เอาทำไมตาดี
เห็ดก่อน้อย
เห็นไหมคนมาหาเห็ดเยอะมากนะคะเรา
อันนี้เห็ดกินไม่ได้ เห็ดผีเบื่อ
เห็ดผีเบอร์ เห็ดผีเบอร์นะ ถ้าบีมสะพายนั่นก็เบ เนาะ คือเบมาหาเห็นเห็ดผีเบอร์
ที่เขามาด้วย
พี่จอยคืออยากกินแล้วหนึ่งนะคะ
อยากเติมพลัง กินไปก็ไม่เห็นดอกเห็ด นี่อาจจะเห็น
มาค่ะดูเห็ดหน้าดำติ๊กกว่านี้
เห็นหน้า
เมื่อกี้เห็นหน้าหมองเห็นหน้าหมองเห็นหน้าแดงเห็นหน้าแดงแล้วก็เห็นหน้าดำ
เห็นหน้าดำบัดนี้ อันนี้ดอกน้อยๆกำลังออกเอาแม่น้องนุ่น
เอา <laughs> ลูกโป่งเนี่ย นี่นะคะ มีปวกด้วยใช่ไหมอยู่ข้างล่าง
ตัดตีนเขาออกพร้อม
ตัดตีน
ดูสิคนหาเห็ดนะเยอะมากเลย
ใช่ ใครดีใครได้ได้หาเห็ดเนาะใช่ไหมพี่จอย
ใครตาดี
ใครตาดีไม่ใช่ว่าใครดีนะใครตาดีใครได้
เห็นไหมพี่เขาเห็นแล้ว
โอ้ตาดีมากเลย
ตาดีแล้วเขาได้เต็มกระยังแล้ว
ไม่เราเป็นเพราะกินเบียร์นั่นเอง
ใช่ข้างล่างเราต้องเอามา ดูเห็นแถวนี้จะมีค่ะ
นั่นดินี่ตรงนี้ใกล้ๆกันใช่เออนี่ไงข้างบนก็มีข้างบน
เอาไม่หมดเลยตาเขาตัดเขาเอาแล้ว
ไม่ตัดเลย
ด้วยใช่ไหม
ไม่เขาตัดมันถ้ามันรออแล้วนี่รอนี่ก็สองดอกสามดอกเลยลูก
เห็นแล้วก็มันจะเอา
นี่ไงดอกนึงน้องนุ่น
นี่ใช่ใต้ใบไม้อันเมนด้วยนะ
ใบไม้โป๊กอันเดียวนึง
ถ้ามันออก มันออกเป็นจุ้มมันได้ไหนอันหนึ่งนะใต้ใบไม้จุ้ม
ไหน โอ้พี่เขาตาดิโอ้ยดอกใหญ่ ดอกใหญ่แหงอุ้ยขอบคุณ
อันนี้จะเป็นเขียน
เขาตาดีเด้อเสียนหาเห็ดได้น่ะ
ส่วนเรานะคะเฮ้ยพี่เขาตรงนี้ตรงนี้นะคะยังบ่เห็นหง
สมัครเล่น
เอานี่ ต้องแว่นขยายแล้วนะคะเรา
ใช่
นี่
โอ้ยน้องนุ่นหมานเด้อได้ดอกใหญ่ด้วย
ดีนะว่าอะไรก็เห็นพีเบื่อหมดนะคะ
เห็นไหมลุ้นมากนะหาเห็ดเขาต้องเขาถือเคสได้ล่ะตอนเข้าหาเห็ดนะนึงเขาบอกว่าโอ้เห็ดหลายเขาบอกไปก่อนบ่ได้นี่เขาจะบ่ได้เห็ด
แต่เขาอาจจะขัดใจกับห้องน้องนุ่นนะคะ ว่าทำไมมันยุ่งไม่หน่วยจัง
นี่
ไหน ตานี่มีตาหามีแววไหมนะคะ ไม่มี
เห็ดอะไรน้องนุ่น
เห็ดเหมือนกันนั่นแหละค่ะ
เห็ดหน้าดำนะบอก
แต่คนก็อาจจะขัดใจกับชุดเรานิดนึง
เคลียร์ดินเอา
เราต้องทำทุกที่ให้มีผู้ติดตามค่ะ เห็นคนเก็บเห็ดเราก็จะฝากช่องนะคะ
อันนี้เห็ดขี้เบื่อเห็ดละง่า
อันนี้ เห็ดแล้วฮะ
เห็ดละง่า
ทำไมต้องเรียกว่าละงาก
มันเห็ดละโง่แต่ว่ามันกินไม่ได้เขาก็เลยเรียก
อ๋อ ก็เลยเป็นอะไรเห็ดละงากนะคะ
ละง่า
หมวกเหลืออะไรเราก็ไม่ใส่นะคะ เรามั่นใจมาก ชุดเราก็อุยุอายะนะคะ
เรามาแบบจับจูด
จับจูดอีกแล้วหรือ
นี่ดอกใหญ่มันพอมันเถาแล้วมั้ง
อืม
พี่จอยกับ นี่จะเถาแล้วนี่ก็ได้บ่
เรือหนุ่มนะเออ ตัวนั้นเด็กฝั่งนะ
นี่มันเถาแห้งแล้วบ่ได้แล้ว
ฝั่งนั้น ฝั่งนี้กับเรามั้ง
ไว้มาเขาเป็นเชื้อต่อไป
งวดนี้มาเป็นเฮดอันนี้เนาะ มันออกเป็นแบบจังหวะมันอยู่เป็นว่าเป็นเดินมันอยู่เป็นบอลนัน
แม่บอกฟังนี่มันอยู่ตรงไหน
โอ้โห
ดอกใหญ่
ไม่ได้เห็นอย่างแล้วนะแถว
ดอกใหญ่ดอกใหญ่
อืม
โอ๊ย
มันถ้าตาพอดีนี่บ่เห็นเด้
อืม
มันสีเหมือนกันกับดินมากเลยได้
ดินเนาะ
เห็ดอันนี้นั่น
เห็ดอันนี้นะอ่ะน้องนุ่น
นึ่งน่ะจะอร่อยมากเลย
หอม
อืม
นึ่งแล้วก็จำแจ่วเนี่ยโอ้ย
แจ่วอย่างแจ่
แจ่วส้ม
ส้มเจียวส้ม
วซีฟู้ดได้ไหม
ซีฟู้ดก็ได้
ได้ไหม
ใช่ซีฟู้ดนั่นแหละ
เฮ้ยหรือว่าเราอาจจะทำเมนูแบบนึ่งเห็ดจ้ำแจ่วก็เป็นได้นะคะ
อืม
อ่ะเอาไป
ต้องรอติดตามเนาะ
เจียวซีฟู้ด
โอเค
หนึ่ง
อันนี้คือ
เห็ดยาง
เห็ดยางเพราะว่ามันเป็นยางหมดไอ้จอย
แมนบางคนเขาจะเรียกว่าเห็ดนม
นี่ค่ะ
นี่มันเป็นแบบนี้น้องนุ่นมันจะเป็นเหมือนมีนมอยู่ในข้างล่างมันก็เลยเรียกเห็ดยางบางครั้งก็เรียกเห็ดนมกินได้
แบบดูใกล้ๆ แต่กินไม่ได้นะมันเบื่อใช่ไหม มันกินได้อยู่
ใช่แต่มันมีรสชาติขม เขาเอาไปนึ่งบางคนเขาก็จะเอาไปแกงใส่กับเห็ดรวมแบบนี้นี่ อร่อยอยู่แล้วล่ะ
แต่ไม่นิยมเนาะ
ค่ะจะไม่นิยมแต่ส่วนมากเวลามันออกหมู่ใหญ่นะทีละเต็มตะกร้านี้เลยได้นี่ถ้ามันออก
คนกินอาจจะมีคนมักเนาะแต่ว่าเราไม่นะคะ
แมน คนที่มักรสชาติขมนะ
ขม
จะมักย่าเอื้อยกิน
แต่ก็เราก็ไว้ให้มันเป็นเชื้อต่อไปเนาะ
อันนี้เราเอาไปเชื่อมองไม่เห็น
พี่จอยคือได้รับอุบัติเหตุตามต่อนะคะ พี่จอยตามต่อแล้วหนึ่งนะ
เจ็บแหง
อ๋อ
มาเอานี่ บอดตำโต
FC ไปเอาพี่จอยเลยค่ะ
เฮ็ด
ตอนนี้เลยพี่จอยตามตัวแล้ว
โอ้ยใส่ต้องหัวเข่าช้ำอยู่
มีเห็ดได้อยู่ตรงนั้นน่ะ
หัวเข่าช้ำหมดแล้ว
กับพี่จอยอะมีเห็ด
นี่ไง
เออ
นี่ไง
เดี๋ยวจอยยิงงานละ
ว้าวหัวเข่าจะซ้ำแน่เลย เจ็บอย่างมากเลยอันนี้
ไหนพี่จอย อ๋ออยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ต่อตรงนี้
พี่จอยตำ
โอ้ดูสิต่อที่จอยตำนะ
นี่ไง
อืม
โอ้ยสวยไหมเอาสิ
หนึ่งดอกสองดอก
เออเดี๋ยวเนี่ย
มันออกหมู่ใหญ่มันหาหมู่ไม่กว้างแล้ว
<laughs> มันมาก
อุยุอาญากันหมดนะคะวันนี้ไม่รู้เป็นอะไร
ไหน ตรงไหน
อ๋ออยู่ตรงนี้เท้า โอ้นานๆป่าถึงอีหลีเนาะ
ฝึกวิทยายุทธการเห็ดอีกนานนะคะ
ไหนไหนพี่จอย
เห็ดดอกเล็ก นี่ไง คือกันกับขี้ดิน
ที่ดิน เหมือนหาเห็ดเพาะเลยเนาะเห็ดดินเนาะเขาเรียกเนาะ
มันจะเห็ดเพาะมันจะหายากกว่า
เห็ดเพาะต้องรอติดตามอีก
มันไม่โผล่มันกำเห็ดอันนี้เด้อ
ซีรีส์หาเห็ดเพาะแล้วเห็ดเพาะรอติดตามอ่ะ
แม่เราเห็นบ่เขา
เห็นอยู่บ่นี่ไงน้องนุ่น
หนอนเล็กๆอยู่นะ
น
มันกำลังออก้เลยน้องนุ่นไม่เห็นอะไรเลยอะค่ะ
องนุ่นน่ะมืดตึบกับแม่ ไม่เห็นอะไรเลยที่ดินี่ไงนี่นี่จอย
หนึ่งดอก
โอ้โหนี่
อันนี้บ่แม่อุ้ย
โอ้ย
มีดถูก ผ่าครึ่งเลย เสียดายจุงว้าว
โอ้ยยังเจ็บขากว่าเศร้า
เจ็บเอง
เลือดออกแล้วบ่วะ
สุดยอดนะคะ
ทั้งเห็ดดำแล้วก็เห็ดผึ้ง
เราไม่ใส่ถุงมือด้วยเรามั่นใจ
นี่
เห็นนะ
อันนี้เห็ดดำเท่าแล้วเอามาได้
ตัวนี้ด้วยนี่
เห็ดหลายถิ่มฮอตไหม น้องนุ่นเอาเลย เอากับนั่นน่ะจะหาไม้
เป็นยังไงลูกหาเห็ดครั้งแรกครั้งไม่ใช่ครั้งแรก
ครั้งที่สองแล้วน้องก็ที่ป่าตรงเดิมนะคะแต่ไม่บอกว่าป่าไหนเดี๋ยว FC จะตามมาหา <laughs> เว้ยมาหาเฮดซีนำมาหาอะไรเลยเนาะ ก็ วันนี้ก็อาจชุดมายุ่มมายุ่ยไปหน่อย <laughs> ก็คืออายุอายะหน่อยนะคะ FC อาจจะขัดหูขัดตานิดนึงแต่ว่าก็ หาเห็ดได้อยู่นะคะ
สู้ๆ
ก็ชุดอาจจะเป็นอุปสรรคอยู่นิดหน่อย แต่ว่าก็หาได้อยู่นะคะ ก็อยากให้ FC เป็นกำลังใจในการหาเห็ดให้ได้สักหลายๆตะกร้าตะกร้าภาษา อยากให้ FC ช่วยให้กำลังใจด้วยนะคะ
ทิ้งไม้แล้วตอนนี้หาไม่เจอแล้วทิ้งไปไหนตื่นเต้น
<laughs>
ร่วมสนับสนุนรองเท้าบูทหรือว่าถุงมือได้นะคะ FC หลายๆคน โอ้
เห็นน้ำหมากน้องนุ่น น้องนุ่นเห็นอีกแล้วดอกนึงนี่
นะคะกำลังมันหมาเลยนี่
เห็ดขาวดิน
เราต้องลุ้นว่าวันนี้เราจะเจอเห็ดใครไหม
มันไม่ค่อยมีนะ
ไม่เจอ
แต่เห็ดอันนี้นะคะเห็ดไข่ที่สุดเห็ดขาวดิน
เมื่อกี้พี่จอยเห็นหวายน้อยพร้อม
แต่เห็ดนี่ก็ดูยากอยู่เนาะ
ส่วนมากมันจะไม่ค่อยมีแล้วนี่
แต่เก้าแม่แล้วก็ไปขุดกับนาศาสตร์
หวายอันหวายน้อยบ้านจะเอิ้นหวายแย่
แม่น
หวายแย่นี่ ส่วนมากจะไม่ค่อยมีแล้วได้นี่เอาหัวมันคมคม
อืมแซ่บ
คมที่สุดในสามโลก
นะคะขุมไปนะคะไม่สนใจค่ะ
แต่ก็แซ่บ แต่ก็แซ่บอยู่ คักกว่าเขาเมือง
บรรยากาศ <laughs> ดูบรรยากาศ
สำหรับเอื้อยค่ะบ่ คักกว่าเขาไปเที่ยวห่างอีกเด้อมาหาเห็ด
ไปค่ะลุยอีกหนึ่งที่เนาะไปค่ะวันนี้ก็บุกอีกหนึ่งป่าเนาะ
ไป
ไปแต่ว่าคุณน้าบอกว่าป่านี้บ่มีเนาะเพราะว่า พี่จอยบอกว่าไม่ใช่ว่าทุกป่าจะเห็ดออกนะคะ
แม่น
อันนี้คือ
มันออกบ่พร้อมกัน
เห็ดผีเบียนะคะ
อันนี้เห็ดกินบ่ได้ออกเป็นหมู่เลย
พันเห็ดเข็มทองเนาะเรา
แต่ก็ น่ากินมาก
นิวเห็ดแบบเห็ดอันผีเบื่อเยอะมากนี่ตัวนี้ก็เป็น
แต่เราบ่ฮู้ว่าเห็ดอีหยัง
ใช่ โอ้โหดูพี่จอยมันขึ้นเต็มอันนี้เลย ก็มันเกิดจาก เชื้อราและความชื้น
ฮะอันนี้น่าเอาไปปลูก
อะไรคะ
อันที่เขาทำเป็นไม้ดอกไม้ประดับที่เขาปลูกนะน้องนุ่น
เอา อันนี้เกี่ยวขาแล้วหนึ่ง
นี่ เราเอาไปลองปลูกดูไหม
อ๋ออะไรป่าน่ะเออเคยเห็นอยู่เด้
ที่เขาเอาไปทำที่เขาเอาไปทำไม้ดอกไม้ประดับขายให้เราเขาขึ้นเอง
ชื่อว่าอย่างวะ ใช่ โอ้ยอันนี้รูปหัวใจอยู่บ้านมี
ในป่านะเยอะ
อยู่บ้านน้องนุ่นมีนะเคยมีแต่ว่าไม่รู้ตอนนี้อันนั้นยัง
อันนี้ต้นมะขามป้อม เอ้าทำไมมันมีต้นมะขามป้อมด้วยล่ะ
เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ
สงสัย
คือสิ่งที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติคือมันล้วนมหัศจรรย์ที่มันผุดออกมาจากดิน มหัศจรรย์มาก
นี่อันนี้ต้นมะขามป้อมแน่เลย อันนี้หวายน้อย
หวายนี่ก็เยอะเนาะ
ที่เราเห็นนะ
นี่นะคะพี่จอยก็คือเก็บลงมาจากอันนี้มันหักมันบ่อยจอย
มันหักลงมาแน่เลย
น่าจะย่อข้างบน
จากต้นไม้ทั้งเทิง
เนาะ
นี่อันนึงน้องนุ่น นี่มันหอยมันหักลงมานี่เห็นไหม
อ๋อ อ๋อนี่ไง
เราเก็บเอาเลยเอาไปแซมนี่มันหักลงมา
นี่ นะคะมาหาเห็ดยังไงนะคะได้
เขาเก็บเอา
อีกแล้วเนาะนี่โอ้โหนะคะนี่มาช้าก็คือเคล็ดลับหาเห็ดคือมาก่อนได้ก่อนนะ
แล้วก็ได้มาอีกเอา แล้วนำมาแต่เช้ากว่า แมนมาก่อนได้ก่อน
นี่ค่ะป๊าดหลายพิลึกเนาะค่ะเบิ่งเต็ม
เมื่อกี้คนที่เขามาทีหลังเห็นเราตกไอเราเต็มกระยังแล้วเขาตกใจบอกโอ้
เขาต้องรีบไปแล้ว
หมดแล้วเขาวะ
ก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์ค่ะแล้วก็กด Subscribe ให้ด้วยเนาะเดี๋ยวคลิปนี้เราบอกแล้วค่ะเห็ดครั้งนี้คือเราจะต้องให้ได้เยอะเนาะพี่จอยคือครั้งนี้คือ
มา
ก็คือเห็ดจริงๆนะคะไม่ใช่เห็ดแสดง
<laughs>
<laughs> ไม่มีตัวแสดงแทนคือเห็ดจริงเลย
เต็มตะกร้าเลย
ก็มีทั้งเห็ดก่อนะพี่จอยแล้วก็เห็ดอันนี้นะคะ
ใช่ เห็ดหน้าบัว
นี่เอาลงมาเลยค่ะพี่จอย
นี่อันนี้ดอกบานมันจะเป็นแบบนี้
อ๋ออันนี้ดอกบานี่มัน
น
แต่แบบบานกับอันนี้อะไรอร่อยกับผึ้งเป็นจุ่มๆเนี่ย
อันนี้อร่อย
อันนี้ <laughs> เอาไปแกงเนาะใช่ไหมอาจจะ
<laughs> ใช่
แกงนึ่ง
เอาไปนึ่งก็ได้
เอาไปนึ่งหรืออันนี้เดี๋ยวรอดูเนาะอาจจะมีเมนู เกี่ยวกับเห็ดอีกแล้วก็ได้นะคะรอติดตามนะคะ
แน่นอนเลย
ก็ขอให้ FC ทุกคนนะผู้ใดอยากกินเห็ดก็ขอให้ได้กินเห็ดเนาะ แล้วก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ
แม่น
แล้วก็รอติดตามคลิปต่อไปของเราเนาะว่าเราจะทำภารกิจอะไรที่โคกหนองนาเราไหมหรือว่าจะพาไปหาเห็ดที่ไหนหรือหาหน่อไม้หรือหาอะไรนี่ต้องรอติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะบ๊ายบายขอบคุณค่ะ ล่าสุดมาหาเห็ดตอนนี้ก็คือฝนตกหำเราแล้วนะคะ ดูแบตก็จะหมดฝนก็ตกหำนะคะนั่นก็ ไปหาเห็ดอีกแล้วนะคะ แกงเราแล้วหนึ่งนะคะ ตอนนี้แล้วไม่รู้อยู่ตรงไหนนะคะ <laughs> หยอกเนาะบรรยากาศก็จะประมาณนี้เนาะเดี๋ยวเราติดตามคลิปต่อไปเรื่อยๆนะพี่จอยเนาะ
แม่
บ๊ายบายนะคะ